เพิ่มเข้ามาแล้วหูหยินบอกยอมไม่ได้ครับจังหวะนี้สตรีคือสตรีข้าคือหนึ่งในใต้ล่าวิ่งมาแล้วครับหูหยินเพิ่มเอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Monkey King Arena นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปท่องโลกตำนานไซอิ๋วเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการพูดถึงกิจกรรมสำนักเอาไว้ใช่ไหมครับเนี่ยนี่นี่นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับที่พูดเผินๆเอาไว้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูแบบเต็มๆรวมถึงประโยชน์และของที่จะได้รับจากสำนักนะครับข้อดีความสำคัญเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งข้อดีของสำนักเลยเนี่ยคือสามารถได้พวกของเยอะแยะเลยนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกเศษตัวละครหรือเอาไว้ใช้เนี่ยครับดูนะเห็นไหมหรือพวกของไอเทมต่างๆที่เอาไว้ใช้ซื้อของนู่นนี่นั่นได้ซื้อได้ฟรีนะประมูลได้โคตรดีนะครับแต่ก่อนอื่นขอแวะทำการสุ่มซะหน่อยตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับสิบทีแรกไปเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปยังโอ้โหม่วงสองตัวไม่ต้องทำอะไรแล้วครับจังหวะนี้
Don't cut in line, or I'll have to call the gods.
<laughs> อ่ะทีที่ยี่สิบนะครับสุ่มสักสี่สิบทีพอนะ อี พี นี้อ่ะโอเคกดข้ามเลยครับอุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
In the heavenly palace.
ไม่ใช่ทีมเราแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วย ทีมนรกออกสักหน่อยเถอะทีที่สามสิบนะครับเหยินเจี้ยนเนี่ยผมรอมานานมากแล้วนะไม่ออกสักทีนะครับอ่ะโอเคทีสุดท้ายทีที่สี่สิบครับเรียบร้อยครับสี่สิบทีจริงนะครับ <laughs> อ่าระบบของสำนักเนี่ยเขาจะทำการเปิดตอนเลเวลที่ยี่สิบสามนะครับเราถึงจะสามารถเข้าร่วมสำนักได้ข้อดีอย่างแรกเลยคือหาเพื่อนครับมีเพื่อนสังคมเกมได้คุยเล่นกันสนุกสนานนะครับข้อดีข้อที่สองเนี่ยคือของฟรีที่ค่อนข้างแจกเยอะมากๆนะครับอันแรกเลยที่เราจะได้เนี่ยเข้ามาที่ตำหนักใหญ่นะครับปุ๊บแล้วมาที่ค่าแรงนะเห็นไหมค่าแรงสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะได้หกสิบตำลึงนะครับเอาจริงๆเนี่ยตรงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมของสำนักมากน้อยแค่ไหนซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับเห็นไหมขนาดลงน้อยนะครับขอพรนี่ลงห้าผู้นำลงเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับค่าแรงสัปดาห์นี้ยังได้ตั้งหกสิบนะครับตำลึงแล้วก็พวกชื่อเสียงสำนักอีกด้วยนะครับเนี่ยเขาจะมีบอกเปอร์เซ็นต์ active ของเราอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ยิ่งตำแหน่งสูงเนี่ยรางวัลก็จะยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยส่วนอันที่สองเนี่ยเราจะได้จากการบริจาคนะครับหรือว่าเศษตัวละครนั่นเองเนี่ยเข้ามาที่ขอพรนะครับปุ๊บเห็นไหมเราสามารถขอรับบริจาคเศษตัวละครที่เราขาดหรือว่าเราอยากเอามาอัพตัวอัพพลังเวทได้นะครับก็จะได้ตัวละห้าเศษเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยผมได้ชิ้นส่วนนางมารพันกรมาละห้าเศษอยู่ที่ว่ากิลเราเนี่ยหรือว่าสำนักเราเนี่ยเล่นกันเยอะหรือเปล่านะครับช่วยกันบริจาคเยอะไหมซึ่งหลังๆเนี่ยสำนักนี้เนี่ยคนค่อนข้างเหลือน้อยเต็มทีแล้ว <laughs> พอเขาย้ายไปอยู่สำนักอันดับต้นๆหมดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมอาศัยเขาอยู่นะผมต้องบอกก่อนนะครับแถมเราเนี่ยก็สามารถบริจาคให้คนอื่นได้เหมือนกันตรงนี้เนี่ยจะบริจาคฟรีได้วันละสิบเศษเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอหลังสิบเศษแล้วเนี่ยก็จะใช้ทุกๆสิบตำลึงในการบริจาคแต่ข้อดีเนี่ยก็คือเนี่ยครับเราลองบริจาคดูนะปุ๊บเห็นไหมได้ทั้งค่าอุทิศและค่า ชื่อเสียงสำนักนะครับที่ไว้ใช้อัพนู่นอัพนี่ได้นะได้พวกค่า active พวกอะไรเอาไว้ซื้อของได้อีกด้วยนะครับนอกนั้นยังไม่พอเรายังสามารถได้พวกอั่งเปาด้วยนะนี่ปุ๊บนี่เลยครับได้ตำลึงจากอั่งเปาฟรีจากเพื่อนๆในสำนักนะครับตัวเราเองก็สามารถส่งได้เหมือนกันแล้วก็ไอเหรียญเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะนี่นี่นี่เหรียญอุทิศสำนักตรงนี้นะครับยิ่งคนในสำนักเราเนี่ยช่วยกันเล่นกิจกรรมมากเท่าไหร่นะครับยิ่งได้ต่อวันเนี่ยก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นแล้วเยอะเนี่ยยิ่งดีมากๆเพราะว่าของแจกแต่ละอย่างที่ไว้ซื้อในร้านค้าสำนักเนี่ยต้องบอกเลยมันใช้เหรียญนี้ทั้งนั้นแล้วก็เป็นของที่ช่วยบวกพลังได้ค่อนข้างเยอะแบบมหาศาลมากๆนะครับเนี่ยและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมบอกเลยที่ได้ฟรีนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้ครับนี่ active รางวัลสำนักนะครับได้อะไรครับดูแปดชิ้นส่วนขุนพลแดงเลือกเองนะครับแจกตัวแดงฟรีนะครับเราก็ทำตามที่เขากำหนดเห็นไหมเข้าร่วมกิจกรรมสำนักตอบคำถามเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราเก็บครบสามกิจกรรมใช่ไหมเราจะได้จากตรงนี้อีกนะครับนี่อีกสามเศษนะครับเท่ากับวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เจ็ดเศษนะครับวันละเจ็ดเศษเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเป็นขุนพลแดงเลือกเองด้วยนะครับเห็นไหมแล้วก็ตำลึงนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เขาแจกหนักแบบแจกหนักจริงๆอ่ะเต็มๆนะครับบอกเลยน้อยเกมที่จะให้แบบนี้นะครับใจดีเกินซึ่งผมเนี่ยก็เก็บใกล้จะครบแล้วนะครับนี่เลยครับผมมีอยู่แปดสิบหกเศษแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยผมเอาไปลงหูหยินกระดูกขาวอ่ะประมาณสี่สิบเศษได้แล้วนะถ้าผมไม่ได้เอาไปลงหูหยินเนี่ยผมได้เหยียนเจี้ยนแล้วนะครับขนาดเก็บใหม่นะก็ยังไวนะครับต้องบอกเลยว่าเกมดีมากๆนะที่สำคัญเนี่ยในสำนักกิวมีของที่ทำให้พลังเพิ่มแบบมหาศาลด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าเดี๋ยวไปลงบอสกันก่อนดีกว่าไปไปดูในส่วนของกิจกรรมสำนักกันบ้างนะครับเนี่ยครับเขาจะมีพวกกิจกรรมจำกัดเวลาของสำนักนะครับที่เราสามารถลงได้ในแต่ละวันที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับอย่างผมเนี่ยตื่นสายช่วงเช้าเก้าโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยไม่ค่อยทันหรอกส่วนมากผมก็จะมาเริ่มที่บ่ายโมงถึงสามโมงเลยนะครับเข้าไม่ค่อยทัน แต่ถ้าเกิดว่าทำได้ครบเนี่ยก็จะดีมากๆนะพลังจะไปไวมากเลยเพราะว่าเราจะได้พวกของพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้ไปซื้อของอัพตัวต่างๆฟรีนะครับนี่ปฏิทินเนี่ยเราก็สามารถดูได้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยคืออะไรส่วนมากเนี่ยพวกช่วงเช้าเนี่ยกิจกรรมจะเหมือนกันจะต่างกันในช่วงของทุ่มครึ่งกับสองทุ่มนะครับก็เลือกดูเอาอย่างของผมวันอาทิตย์เนี่ยทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นตอบคำถามสองทุ่มจะเป็นประลองเวทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นกิจกรรมอาจารย์รีบหนีให้ดูดีกว่าซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยผมชอบเป็นพิเศษนะครับ <laughs> มันเป็นเหมือนทายอ่ะแล้วก็ได้พวกบัตรสนับสนุนนะครับเอาไปใช้ในการซื้อพวกการ์ดรอบรู้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งว่าการ์ดรอบรู้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเพิ่มพลังเยอะมากๆนะผมบอกเลยเนี่ยเราก็ดูเอานะแทงนะครับเราแทงเท่าไหร่นะพอวิ่งชนะปุ๊บเราก็ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราจะได้รางวัลตามนั้นเลยนะครับเนี่ยเราก็ดูเปอร์เซ็นต์นี่นิยมเนี่ยคือคนที่ร่วมแทงนะครับว่าเขาแทงเชียร์ป้ายไหนเยอะที่สุดอ่ะอย่างผมลองป้ายนี้นี่สักสี่ตัวนะครับ ต่อรองแปดต่อรองห้าต่อรองอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะได้เวลาชนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยเลือกฝั่งปีศาจนะครับถ้าใครเลือกพระถังซัมจั๋งเนี่ยก็จะได้ตัวเดียวเลยแต่ถ้าเลือกฝั่งปีศาจเนี่ยเราจะสามารถแทงได้หลายตัวหน่อยนะครับอย่างผมแทงหูหยินเผื่อไว้สักหนึ่งตัวเนี่ยผมแทงไว้สองตัวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้เหมือนม้าเลยนะครับผมบอกเลย <laughs> เหมือนพวกเกมแข่งม้าประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครแม่นๆหน่อยนะโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยได้ตั๋วสนับสนุนสีม่วงเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยนะครับผมบอกเลยวันหนึ่งมีสองรอบใช่ไหมโอ้โหพวกเล่นเก่งๆนี่แป๊บเดียวจริงๆอ่ะอ่ะแล้วเราก็รอเวลานับถอยหลังนะครับอีกสี่สิบวิเดี๋ยวจะเริ่มวิ่งแข่งแล้วนะก็คือถ้าเราเชียร์ฝั่งปีศาจเนี่ยเราต้องเชียร์ให้มันชนะพระถังซัมจั๋งให้ได้นะครับแต่ถ้าเราเชียร์พระถังซัมจั๋งเนี่ยก็ต้องเชียร์ให้พระถังซัมจั๋งเนี่ยชนะฝั่งปีศาจให้ได้นะครับแค่นั้นเองวิ่งไล่จับกันนะครับ มาครับหนึ่งเริ่มครับมาครับจังหวะนี้หูหยินกระดูกขาวกับช้างเผือกกำลังสู้กันอยู่นะครับวิ่งกันอย่างเมามันนะครับแต่ว่าเนี่ยไอ้พวกที่เราแทงไปนะครับมันจะขึ้นเป็นรูปไลท์เห็นไหมขึ้นเป็นรูปไลท์ตรงชื่อนะครับอุ้ยโอ้หูหยินกระดูกขาวโดนลดความไวครับเอ้ยแต่ว่าเสี่ยวจวนฟงนะครับหมาจิ้งจอกเราเพิ่มมาแล้วครับโอ้โหโดนลด speed อีกแล้วครับหูหยินไปไหนครับแทบไม่เห็นตัวแล้วนะครับแมงป่องหางแดงวิ่งนำขึ้นมาครับจังหวะนี้หูหยินเพิ่มเข้ามาครับหูหยินบอกยอมไม่ได้ครับจังหวะนี้สตรีคือสตรีข้าคือหนึ่งในใต้หล้าวิ่งมาแล้วครับหูหยินเพิ่ม speed อีกแล้วแต่ว่าจะทันพระถังซัมจั๋งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะครับโอ้เอาเรื่องครับตัวที่ผมแทงไว้สองตัวขึ้นมาแล้วโอ้โหหูหยินโดนลด speed แล้วแต่ว่าช้างก็โดนลดเหมือนกันแต่แมงป่องเพิ่ม speed ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังตามหูหยินไม่ทันนะครับหูหยินจังหวะนี้จะไล่พระถังซัมจั๋งได้หรือเปล่าโอ้โหโดนลด speed ตอนใกล้จะถึงครึ่งสนามแล้วนะครับตอนนี้แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะทันนะครับพระถังซัมจั๋งกินนะผมว่ารอบนี้เฮ้ยอยู่ดีๆหูหยินมาจากไหนไม่รู้ครับโอ้โหวิ่งโต speed ขึ้นมามีแววได้แล้วครับ <laughs> เฮ้ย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 ช้างช้างเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาหูหยินชนะครับผม <laughs> งงเลยอยู่ๆหูหยินชนะอ่ะเดี๋ยวลองดูรางวัลหน่อยนะเมื่อกี้ผมแทงไปสักสามหรือสี่ใบเนี่ยแหละนะครับนี่เห็นไหมได้มายี่สิบสี่ใบเลยนะครับแล้วคิดดูสำหรับใครที่แทงเยอะๆนะครับโอ้โหรอบหนึ่งนี่จะได้ขนาดไหนนะครับเนี่ยกิจกรรมนี้มันมันตรงนี้แหละมันได้ลุ้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมกิลส่วนตอบคำถามเนี่ยก็คือเขาจะมีคำถามให้นะครับแล้วเราก็ทำงานตอบตอบตอบไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปลงบอสให้ดูกันนะครับอ่านี่ครับทุกคนใกล้จะเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับขาดอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับเนี่ยหลังจากกิจกรรมเปิดแล้วนะครับก็จะท้าทายได้รับคะแนนนะ damage ยิ่งสูงคะแนนที่ได้รับก็จะยิ่งเยอะนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะแย่งชิงคะแนนฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับทุกคนในทีมนะครับรวมถึงสำนักเนี่ยหรือรวมถึงตัวเราเองนะต้องพยายามทำคะแนนให้ได้สูงนะครับพวกอุทิศสำนักพวกอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับสูงไปด้วยแล้วก็ดูของรางวัลนะครับเห็นไหมนี่โอ้โห เยอะทั้งนั้นโดยสำคัญเนี่ยครับป้ายเซียนนะครับที่ไว้ใช้ในการอัพพลังค่อนข้างสูงมากๆเดี๋ยวรอเข้าไปดูกันเลยฮะโอเคครับตอนนี้เปิดแล้วนะผมเข้าไปเลยนะครับเขาจะทำการเปิดกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นเวลาสิบนาทีนะครับสู้ได้สามครั้งแล้วก็แย่งชิงพลังคนอื่นแย่งชิงคะแนนคนอื่นได้สามครั้งนะครับอ่ะผมกดท้าทายเลยนะครับปึ๊บแล้วก็กดต่อสู้ตีปกติเลยนะครับตรงในส่วนตรงนี้นะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะกด skip ได้ด้วยนะยิ่งพลังเยอะนะครับยิ่งทำคะแนนได้สูงเนี่ยคะแนนผมก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าพลังผมไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับเนี่ยเราก็รอเวลา cooldown นะครับอีกหนึ่งนาทีกว่าตีไปสองนาทีนั่นแหละส่วนแย่งชิงเนี่ยเราก็ดูนะครับว่าพลังเนี่ยเราไหวประมาณไหนก็ให้ตีคนนั้นนะครับเพื่อแย่งชิงพลังมาอ่ะเดี๋ยวผมลองตีคนนี้ละกันปึ๊บเราก็ทำการกดแย่งชิงนะครับแล้วเรากด skip เลยนะครับปึ๊บนี่คะแนนที่เราแย่งชิงมานะครับอยู่ที่ หกพัน กว่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับทุกคนให้เหลือไว้สักหนึ่งรอบนะสำหรับการท้าทายนะครับรอใกล้ๆหมดเวลาเนี่ยช่วง สามถึงสอง นาทีสุดท้ายนะครับเขาจะมีขึ้นคูณสองมาให้เห็นไหมครับคะแนนคูณสองนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้คะแนนเราได้ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะสามารถลาดบอสได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะในส่วนของตรงนี้นะใครจะเก็บไว้เท่าไหร่ก็ได้นะก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำให้เก็บไว้สักหนึ่งก็ได้สำหรับใครที่พลังเยอะๆนะครับส่วนใครที่พลังน้อยๆเนี่ยจะมาเน้นตีช่วงสุดท้ายก็ได้ก็แล้วแต่เหมือนกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอ่าหลังจากตีบอสเสร็จนะครับนี่คือรางวัลที่เราจะได้นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกอย่างในนี้จะไปอยู่ในประมูลเราก็ต้องประมูลเอานะครับอยู่ที่ว่าสำนักไหนตีได้คะแนนเยอะได้คะแนนน้อยซึ่งวันนี้เนี่ยสำนักผมมาค่อนข้างน้อยนะครับสามคนเท่านั้นเอง <laughs> ปกติของมันจะเยอะกว่านี้นะครับมีให้เลือกรังสรรค์มากกว่านี้นะแต่อ่ะไม่เป็นไรมาน้อยก็มาน้อยนะครับเราก็ทำการไปประมูลเลยก็ได้หรือใครที่ไม่อยากประมูลกดได้รับเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่เนี่ยครับที่ประมูลก็จะมีให้ประมาณนี้เราก็แข่งประมูลเลยนะครับประมาณนี้เนี่ยรอถึงเวลาประมูลนะอีกสี่นาทีเราก็กดแข่งเริ่มประมูลหรือว่าถ้าเราไม่อยากประมูลเราอยากได้ชิ้นนั้นแน่ๆเลยแบบกลัวการแข่งขันนะครับเราก็กดซื้อเลยที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย มันจะแพงหน่อยแต่ว่าได้ชัวร์แน่นอนนะครับประมาณนี้ปกติเนี่ยมันก็จะมีพวกไอ้ป้ายเซียนนู่นนี่นั่นนะครับลูกแก้วไว้อัพนะครับนอกจากร้านประมูลเนี่ยก็จะมีในร้านค้าอีกนะครับที่ไว้ซื้อของพวกแนวๆเนี่ยร้านค้าของสำนักนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกดได้รับเลยละกันปุ๊บเนี่ยกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นตอบคำถามนะครับเราก็สามารถดูข้อมูลรายละเอียดได้จากตรงนี้นะครับเห็นไหมรางวัลต่างๆที่ได้นะครับดูเศษตัวละครเพียบเลยเราก็ดูนะว่าเราขาดตัวไหนอะไรยังไงก็ทำกิจกรรมนั้นเยอะๆหน่อยนะครับปฏิทินเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูร้านค้ากันสักนิดนึงอ่ะซึ่งร้านค้าเนี่ยจะมีทั้งสิ้นสองแบบนะครับคือนี่เลยครับอ่ะเข้ามาที่ร้านค้าก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยจะเป็นในแบบของมาที่หอเทพนะครับแล้วมาที่ดวงชะตา อันนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้าดวงชะตานะครับที่ใช้ซื้อพวกดวงชะตาไปใส่ตัวละครได้เหมือนเป็นพวกเอฟเฟกต์พิเศษนะอย่างอย่างตัวเนี่ยสิงโตเขียวนะครับตัวนี้เนี่ยใส่แล้วก็จะช่วยบวกโจมตีถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าระดับสีส้มเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับก็จะช่วยบวกโบนัสรักษา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเหมาะใช้กับตัวไหนอย่างบางตัวเนี่ยก็จะเหมาะใช้กับขุนพลทุกตัวบางตัวเหมาะใช้กับขุนพลเทพรักษาบางตัวเหมาะใช้กับขุนพลที่เป็น damage อะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องดูเงื่อนไขด้วยอย่างเนี่ยเย็บเอิงเนี่ยดีมากๆผมแนะนำเลยอ่ะอย่างผมลองซื้อมาสักหนึ่งอันละกันบวกพลังให้เยอะมากๆนะผมบอกเลยอันเนี้ยทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยอ่ะผมลองใส่โชว์เลยนะลองถอนออกให้หมดแล้วลองใส่โชว์นะครับ ปึ๊บเห็นไหมบวกพลังมา สองแสนสี่หมื่น เลยนะครับอันเดียวนะคิดดูแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นระดับแดงนะครับจะบวกอีกเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องดูว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเหมาะกับตัวเราอะไรบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำแยกให้อีกคลิปนึงละกันส่วนพวกนี้เนี่ยได้จากไหนบ้างนะครับไอตั๋วสนับสนุนเนี่ยก็ได้จากที่เราไปวิ่งหนีพระถังซัมจั๋งนั่นแหละแล้วก็ quest รายวันนะครับที่เราจะได้จากพวกเนี้ยเนี่ยครับตามพวกหีบที่ผ่าน quest ค่า active นะเห็นไหมม้วนสนับสนุนนะครับได้สองใบสองใบสามใบอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับจะอยู่ในพ่อค้าสำนักปุ๊บคลิกเข้ามานะครับอันนี้เนี่ยก็คือใช้เหรียญอุทิศนั่นแหละที่เราได้จากในพวก quest กิจกรรมต่างๆของสำนักนะครับสามารถซื้อพวกป้ายเซียนได้เห็นไหมป้ายเซียนทองป้ายเซียนแท้ป้ายเซียนดินนะครับพวกนี้เนี่ยป้ายเซียนสำคัญยังไงนี่เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยเห็นไหมเงื่อนไขนะครับเข้ารอบเนี่ยพลังต่อสู้นะครับดูที่เขาบวกนะเพิ่มเยอะ
I'll crush the evil spirits in the world.
มากๆนะครับแต่ ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้เป็นป้ายเซียนทองนะครับ ส่วนป้ายเซียนแท้ป้ายเซียนดินที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาขายได้นะครับเนี่ยกดคลิกที่ขายนะครับปุ๊บอ่ะแล้วลองดูนะว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับเห็นไหมที่ผมขายอยู่สี่ชิ้นนะครับมันก็จะมีเขียนราคาบอกเนี่ยป้ายละหนึ่งร้อยแปดสิบป้ายละสามร้อยหกสิบนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ อย่างใครไม่รู้จะเอาเหรียญอุทิศสำนักไปทำอะไรเหรียญอุทิศสำนักได้มาเยอะอะไรอย่างนี้นะครับก็ซื้อสัปดาห์ละครั้งไว้ก็ได้นะครับแล้วเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นตำลึงนะครับหรือว่ามีพวกชิ้นส่วนตัวส้มอีกเพียบเลยนะครับเห็นไหมเราก็สามารถได้ชิ้นส่วนตัวส้มเนี่ยเอาไปอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้สบายเลยนะครับไว้ใช้อัพดาวหรือไว้ใช้อัพพลังเวทก็ได้นะครับยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งโหดไวนะเพราะมันสามารถซื้อได้นะเห็นไหมแถมยังมีการ์ดรอบรู้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยที่ผมทำคลิปไว้ที่แล้วนะที่สอนเปลี่ยนตัว skill ตัวละครหลักนะครับถ้าทีมนรกเนี่ยผมก็แนะนำเป็นนางแพรใหม่นะเนี่ยนางแพรใหม่กำลังพายนะครับนางพายเนี่ยก็ต้องดูที่ว่าตัวหนึ่งเป็นตัวตีอย่างนางแพรใหม่อีกตัวหนึ่งเป็นตัว heal นะครับอย่างนางพายก็ต้องดูที่ว่าทีมเราขาดตัวอะไรถ้ามีแล้วก็ซื้อซ้ำได้อย่างผมมีแล้วเนี่ยผมลองซื้อซ้ำนะครับปุ๊บอ่ะโอเคเนี่ยซื้อซ้ำแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไป up level ตัวละครได้นะของการรอบรู้อ่ะเดี๋ยวผมไปปุ๊บอัพดาวนะครับไปยังเห็นไหมพลังขึ้นมาอีก สองแสนสี่หมื่น นะครับหูแต่ละอันเนี่ยในของสำนักกิวเนี่ยผมบอกเลยว่าบวกพลังเยอะ มากๆนะครับ ห้ามมองข้ามเด็ดขาด หลักๆเลยก็จะมีอะไรอ่ะ ป้ายเซียน พลังเวท การ์ดรอบรู้ แล้วก็ดวงชะตานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยได้มาฟรีจากกิจกรรมสำนักทั้งนั้น เพราะฉะนั้นรีบไปหาสำนักอยู่นะ ผมบอกเลย หรือใครสนใจอยากอยู่สำนักเดียวกับผมนะ ลองขอเข้ามานะครับ แต่รับไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอาศัยเขาอยู่ <laughs> ส่วนใครที่อยากแบ่งปันเทคนิคต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเทคนิคไหนน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอามาทำเป็นคลิปให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ